สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะคะในหัวข้อการวิเคราะห์และเปรียบเทียบความแข็งแรงของเพลาข้อเหวี่ยงจากวัสดุต่างชนิดภายใต้สภาวะแรงคงที่ค่ะ ดิฉันนางสาว Monthita Lumjuntuek รหัสนักศึกษา บี หกห้าศูนย์เก้าหนึ่งหกสาม ค่ะ
ผมนายธนกิจ แกนำ บี หกห้าสองหกเก้าหกสองครับ
ผมนายพมศิวรากุลครับ บี หกห้าสามหนึ่งสี่เจ็ดแปดครับ
ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะเพลาข้อเหวี่ยงเป็นชิ้นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์ที่ต้องรับแรงสลับซ้ำจากการจุดระเบิด ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาความล้า เมื่อใช้งานในระยะยาว ดังนั้นการออกแบบที่แข็งแรงและเลือกวัสดุที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญทั้งต่อความปลอดภัยและต้นทุนการผลิต งานวิจัยนี้มุ่งศึกษาและเปรียบเทียบคุณสมบัติของวัสดุสามชนิดได้แก่ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สี่ห้า เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ และ เอ ไอ เอส ไอ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งทางด้านความแข็งแรงและราคา โดยใช้การจำลองด้วย ANSYS เพื่อวิเคราะห์ความเค้น การเสียรูป ความปลอดภัย และอายุการใช้งานของเพลาข้อเหวี่ยงทั้งสองรูปแบบ ผลลัพธ์ที่ได้สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงเพื่อเลือกวัสดุที่เหมาะสมและคุ้มคุ้มค่าต่อการใช้งานจริง ลดความสิ้นเปลืองเวลา และงบประมาณจากการทดลองจริงค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการเสียรูปจากการกระจายความเค้นภายใต้ทฤษฎีความเสียหาย และวิเคราะห์พฤติกรรมของเพลาข้อเหวี่ยงเมื่อมีโหลดมากระทำ โดยใช้โปรแกรม ANSYS สอง เพื่อประเมินอายุการใช้งานของเพลาข้อเหวี่ยง และเปรียบเทียบระหว่างวัสดุต่างชนิดกัน ขอบเขตที่ศึกษา หนึ่ง พิจารณาแรงที่กระทำเป็นแรงดันคงที่ ในที่นี้เราใช้เท่ากับ ห้า เมกะปาสคาลที่ตำแหน่ง crank pin ค่ะ กำหนดบริเวณตลับลูกบน เป็นการยึดแบบ Cylindrical Support ค่ะ สาม เปรียบเทียบเพลาข้อเหวี่ยงสองแบบ โดยใช้วัสดุสามชนิดค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้แนวได้ดูแนวโน้มและวิเคราะห์การเสียรูปที่เกิดภายใต้แรงกระทำซ้ำ และการกระจายความเค้นของเพลาข้อเหวี่ยง สอง สามารถใช้ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบวัสดุและอายุการใช้งานของเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งช่วยในการเลือกวัสดุที่ให้ความแข็งแรงและอายุการใช้งานที่ยาวค่ะ สาม เพื่อเพิ่มทักษะในการใช้โปรแกรม ANSYS เพื่อใช้วิเคราะห์ทางวิศวกรรม ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ หนึ่ง ความเค้นหมายถึงแรงต้านทานภายในต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่หน้าตัดของวัตถุ เนื่องจากมีแรงมากระทำภายนอก โดยแรงที่มากระทำกับวัตกับวัตถุนั้นตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัด เมื่อวัตถุอยู่ในสภาวะสมดุล แรงภายนอกที่มากระทำกับวัตถุจะมีขนาดเท่ากับแรงต้านภายในที่กระจายบนพื้นที่หน้าตัดของวัตถุนั้นดังสมการต่อไปนี้ค่ะ สอง ความล้าคือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรับภาระแรงซ้ำๆหรือแรงที่ไม่คงที่โดยที่ภาระแรงนั้น ยังไม่ได้ทำให้ชิ้นงานเสียหาย เมื่อรับเพียงครั้งเดียว อาการของความล้าก็คือลักษณะการแตกพังที่บริเวณใด ๆ ของชิ้นงาน การแตกพังดังกล่าวมักเป็นผลมาจากการรับ stress ที่สูงมาก จากการรับแรงหรืออาจจะเป็นจุดที่รับ stress มาก่อนหน้าที่จะรับแรงก็ได้ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความล้าได้แก่ขนาดและทิศทางของแรง ความถี่ของการกระทำแรง คุณสมบัติของวัสดุและสภาพผิวค่ะ ทฤษฎีของการเสียรูปความเค้นเชิงวิศวกรรม Von Mises Stress นะคะ ใช้ Von Mises Criterion เพื่อตัดสินว่าชิ้นงานจะเสียหายหรือไม่ภายใต้การรับการรับแรงหลายทิศทาง Von Mises Stress จะถูกนำมาเปรียบเทียบกับค่าความเค้นค่าของวัสดุ ถ้า Von Mises Stress น้อยกว่า yield stress ชิ้นงานจะยังคงปลอดภัยค่ะ แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับชิ้นงานจะเริ่มการเสียรูปถาวรค่ะ
ในส่วนวิธีการดำเนินงานนะครับ ข้อหนึ่งครับ เลือกแบบที่จะวิเคราะห์ และทำการขึ้นรูปนะครับผ่านโปรแกรม ANSYS นะครับ โดยเราได้ทำการขึ้นรูปมาทั้งหมด สอง โมเดลนะครับ ดังรูป ต่อไปนะครับ ข้อ สอง ครับจะเป็นค่าคุณสมบัติครับของทั้ง สาม วัสดุนะครับ โดยกำหนดให้ใช้คุณสมบัตินะครับของวัสดุเท่ากันนะครับทั้ง สอง โมเดลเลยครับ โดยวัสดุที่หนึ่งครับจะเป็น AISI หนึ่งศูนย์สี่ห้า นะครับ วัสดุที่ สอง ครับจะเป็น AISI สามศูนย์สี่ นะครับ วัสดุที่สามก็จะเป็น AISI สี่หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับสามครับ เราจะ mesh ให้ทั้งสองโมเดลครับเท่ากันนะครับ โดยกำหนด element size เท่ากับ ห้ามิลลิเมตรนะครับ โดยโมเดลที่ หนึ่ง จะมีจำนวน element ดังรูปครับจำนวนที่ สอง ก็เช่นกันครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกำหนด boundary นะครับ โดยเราจะกำหนดแรงที่กระทำเป็นแบบ pressure load ครับ ขนาด ห้า เมกะปาสคาล และกำหนดจุดรองรับนะครับ เป็นแบบ cylindrical support นะครับ ดังรูปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอภิปรายผลนะครับ โดย total deformation นะครับของโมเดลที่ หนึ่ง นะครับ การเสียรูปสูงสุดของวัสดุที่ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งสี่แปด มิลลิเมตรนะครับ วัสดุที่ สอง นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ และวัสดุที่ สาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสี่เจ็ดแปด มิลลิเมตรนะครับ โดยทั้งสามวัสดุเกิดขึ้นที่บริเวณเดียวกันนะครับ คือตำแหน่ง crank pin เนื่องจากมีแรงกระทำและเป็นบริเวณที่อยู่ห่างจากจุดรองรับมากที่สุดครับ ต่อไปครับเป็น equivalent von Mises stress นะครับ ค่าความเค้นสูงสุดของวัสดุที่หนึ่งครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดหก เมกะปาสคาลครับ วัสดุที่สองครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดหกสองเจ็ด เมกะปาสคาลครับ และวัสดุที่สามครับ มีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปดสาม เมกะปาสคาลครับ โดยทั้งสามวัสดุครับเกิดขึ้นที่บริเวณตลับลูกปืนนะครับ เนื่องจากเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตัดของชิ้นงานอย่างกระทันหันนะครับ และเป็นบริเวณที่เกิดความเค้นหนาแน่น ซึ่งไม่เกินค่าความเค้นค่าของวัสดุนะครับ ต่อไปครับจะเป็น safety factor นะครับ โดย safety factor ของวัสดุที่หนึ่งครับมีค่าเท่ากับ สิบห้า วัสดุที่สองครับมีค่าเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดหนึ่งห้า ครับ และวัสดุที่สามมีค่าเท่ากับ สิบห้า ซึ่งมากกว่า หนึ่ง ทุกชิ้นงานครับ ต่อไปเป็น fatigue life นะครับ โดย life เท่ากับ หนึ่ง อี เจ็ด นะครับ cycle พบว่าอายุการล้าของทั้งสามส่วนครับของทั้งชิ้นงาน มีอายุการใช้งาน มีค่าเท่ากับ สิบ ล้านรอบครับ หรือสูงกว่านะครับ Fatigue Safety Factor ครับ โดย Fatigue Safety Factor ของวัสดุที่หนึ่งครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้า วัสดุที่สองนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่แปดสอง e ลบห้านะครับ และวัสดุที่สามมีค่าเท่ากับ สองจุดห้าห้าเก้าหก e ลบห้านะครับ โดยออกแบบอายุการใช้งานที่ หนึ่ง ล้านรอบ เกิดขึ้นที่บริเวณตลับลูกปืนนะครับ ซึ่งจะพบว่าค่าความปลอดภัยสูงกว่าหนึ่งครับ
ครับ Total Total Deformation Model ที่สองครับ การเสียรูปสูงสุดของวัสดุที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดสี่ มิลลิเมตร วัสดุที่สองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่แปดหกสาม มิลลิเมตร และวัสดุที่สามมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้าห้าสองสอง มิลลิเมตร โดยทั้งสามวัสดุเกิดขึ้นที่บริเวณเดียวกันคือ ตำแหน่งแคร้งพิน เนื่องจากมีแรงมากระทำและเป็นบริเวณที่อยู่ห่างจุดรับรองมากที่สุด Equivalent von Mises Stress ค่าความเค้นสูงสุดของวัสดุที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสี่ห้า เมกะปาสคาล วัสดุที่สองมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสี่ห้า เมกะปาสคาล และวัสดุที่สามมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสองสี่ห้า เมกะปาสคาล โดยทั้งสามวัสดุเกิดขึ้นที่บริเวณตลับลูกปืนหรือแบริ่ง เนื่องจากเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตัดของชิ้นงานอย่างกะทันหัน และเป็นบริเวณที่เกิดความเค้นหนาแน่น ซึ่งไม่เกินค่าความเค้นค้าของวัสดุ ต่อมาเป็น Safety Factor Safety Safety Factor ของวัสดุที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ ห้าจุดหกหนึ่งหนึ่งสี่ วัสดุที่สองมีค่าเท่ากับ สองจุดสองเจ็ดหกสาม และวัสดุที่สามมีค่าเท่ากับ หกจุดสามหกหกสี่ ซึ่งมากกว่า หนึ่ง ทุกชิ้นงาน Fatigue Life มีค่า Life เท่ากับ หนึ่ง อี เจ็ด Cycle พบว่าอายุการล้าของวัสดุ สาม ชนิด ของทั้ง สาม ชิ้นงานมีอายุการใช้งาน มีค่าเท่ากับ สิบ ล้านรอบหรือสูงกว่า Fatigue Safety Factor มีของวัสดุที่ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามจุดสามศูนย์แปดหก อี ลบหก วัสดุที่ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้าแปด อี ลบหก และวัสดุที่ สาม มีค่าเท่ากับ สี่จุดสองสี่สี่สาม อี ลบหก โดยออกแบบอายุการใช้งานที่ หนึ่ง ล้านรอบ เกิดขึ้นที่บริเวณตลับลูกปืน ซึ่งจะพบว่าค่าความปลอดภัยสูงกว่า หนึ่ง ต่อมาจะเป็นกราฟแสดงผลการเปรียบเทียบการเสียรูปของเพลาข้อเหวี่ยงต่างวัสดุของทั้งสองโมเดลครับ กราฟแสดงผลการเปรียบเทียบความเค้นเทียบเท่าของเพลาข้อเหวี่ยงภายใต้โหลดคงที่สำหรับต่างวัสดุของทั้งสองโมเดลครับ กราฟแสดงผลเปรียบเทียบค่าความปลอดภัยของวัสดุภายใต้แรงคงที่สำหรับวัสดุต่างชนิดของทั้งสองโมเดลครับ ต่อมาจะเป็นสรุป โครงงานนี้เป็นการศึกษาเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งเป็นชิ้นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์ทำหน้าที่รับแรงซ้ำจากจุดระเบิดในกระบอกสูบ อาจเกิดปัญหาความล้าเมื่อใช้งานในระยะยาว การเลือกวัสดุและการออกแบบที่เหมาะสม จึงมีความสำคัญต่อความแข็งแรง ความปลอดภัย โดยงานนี้เลือกศึกษาวัสดุ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สี่ห้า เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ และ เอ ไอ เอส ไอ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ และใช้โปรแกรม ANSYS ในการจำลองเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมภายใต้แรงคงที่ จากการจำลองพบว่าเพลาข้อเหวี่ยงทุกวัสดุมีอายุการใช้งานมากกว่า สิบ ล้านรอบ แสดงถึงความทนทานต่อแรงซ้ำได้ดี การเปรียบเทียบแบบจำลองพบว่าโมเดลที่ หนึ่ง ให้ผลที่ดีกว่าโมเดลที่ สอง เนื่องจากมีค่า Von Mises Stress ต่ำ และมี Safety Factor สูงกว่า ส่วนวัสดุ เอ ไอ เอส ไอ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ให้ค่าความแข็งแรงสูงสุด รองลงมาคือ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สี่ห้า ซึ่งมีสมดุลระหว่างความแข็งแรงและต้นทุน ขณะที่ เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ แม้จะมีค่าความแข็งแรงต่ำสุด แต่ยังใช้งานได้ในงานที่ไม่ต้องรับภาระสูง การศึกษาแสดงให้เห็นว่าทั้งวัสดุและการออกแบบมีผลต่อความแข็งแรงและอายุการใช้งานของเพลาข้อเหวี่ยงอย่างชัดเจน หากต้องการความแข็งแรงและทนทานสูง ควรเลือกใช้ เอ ไอ เอส ไอ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าแต่ถ้าต้องการความคุ้มค่าด้านต้นทุน เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สี่ห้า และ เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ ก็สามารถเป็นทางเลือกได้ตามลักษณะการใช้งาน